ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Zero Man นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว หูฟังเดี๋ยวของ Lenovo นะฮะ LP สี่สิบ Pro นะฮะ ในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ เคส หูฟังสองอัน ที่ชาร์จ จุกหูฟังไว้เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็อันเท่าเดิม แต่มีสองสีนะ เผื่อคนอยากได้สีอื่นนะ ก็มีแค่นั้นนะ อันนี้ใบคู่มือที่ไม่มีใครอ่านนะ โอเค ความเร็วในการเชื่อมต่อ อันนี้ อันนี้คือบลูทูธ ปึ๊บ ผมดึงออกมานะ นี่ ประมาณ สามสี่ วินะฮะ ก็อึดใจนึง นิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะฮะ ว่ามันดีหรือเปล่า ผมจะเปิดสุดนะ โอ้โห โฆษณา เพื่อนๆคิดว่าเสียงเป็นยังไงบ้างฮะ ก็หูฟัง ทั้งสองข้างนะ ก็จะมีแบตอยู่ข้างละ สามสิบ มิลลิแอมป์นะ บวกกับเคส สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ เกิน ยี่สิบ ชั่วโมง แน่นอนใช้งานนะ ส่วนหูฟังมันจะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยเนี่ย ก็ถ้าแตะหนึ่งครั้งก็คือหยุดเพลงนะ ไอ แตะหนึ่งครั้งคือเปิดเสียงนะ ขออภัยด้วย แตะหนึ่งครั้งเปิดเสียงนะข้างขวานะ ข้างซ้ายก็ลดเสียงนะ มันจะตรงกันข้ามนะ สองครั้งก็คือ stop แล้วก็ ไม่ stop นะ เวลาเราฟังเพลงนะ กดสามครั้งก็คือเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะ กดอีกข้างนึงก็คือเลื่อนเพลงไปข้างหลังนะ โอเค ก็ ตรงนี้จะเป็นไฟสีเขียวนะฮะ เวลาชาร์จก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะฮะ เดี๋ยวผมชาร์จให้ดูเลย ไฟสีเขียวก็คือกำลังชาร์จ เอ่อ สองหน่อนี้อยู่นะฮะ ส่วนไฟสีแดงก็กำลังชาร์จเข้าเคสนะฮะ มันจะขึ้นเป็นสีแดงกระพริบนะฮะ ถ้าเต็มแล้วสีแดงก็จะนิ่ง ใช้เวลาชาร์จก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ คือหูฟังนี้ผมได้มาก็คือ ผมยังไม่เคยฟังจนแบตหมดเลยนะ แม่งคือแบบนานมาก คือนานจริงๆ นี่นะฮะ ผมจะให้ดูอีกครั้งนะ อุปกรณ์ที่ได้มาก็ <laughs> แค่นี้เลย ใบรับประกันอะไรก็ไม่จำเป็นนะ โอเค ก็ใครสนใจหูฟังตัวนี้นะ ใครสนใจหูฟังตัวนี้ จิ้มลิงก์ จิ้มตะกร้าได้เลยนะฮะ นี่ ราคาสองร้อยกว่าบาทนะ ผมว่าถูกมากๆ คือเสียงผมว่าโอเคมาก ในราคานี้ ไม่มีหูฟังตัวไหนในราคานี้สู้ได้เลยนะ ผมว่านะ ส่วนระยะความไกลก็ประมาณสิบ สิบเมตรนะฮะ บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง โอเค ก็กดลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยนะฮะ ใครสนใจนะ โอเค ขอบคุณครับ